เป็นลูกประมง ครอบครัวดิฉันทำอาหารทะเลทำประมงมาตั้ง ห้าถึงหก อายุคนแล้วค่ะ แล้วก็มาดิฉันเป็นรุ่นที่เจ็ดค่ะ ก็มาแปรรูปต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ที่ ต้นตระกูลทำมาก็กลายเป็นอาหารทะเลแปรรูปพร้อมทานค่ะ จุดเด่นของ วัตถุดิบของในพื้นทะเลปัตตานีนะคะ อาหารทะเลแปรรูปปัตตานีนี่เราเอาวัตถุดิบมาจากกลุ่มเรือประมง อาชีพประมงชายฝั่งค่ะ วัตถุดิบของเราที่เราทำประมงมาจะไม่ได้แช่น้ำแข็งค่ะ จะไม่มีสารฟอร์มาลีน จะไม่มีน้ำแข็ง จะเป็นปลาสดๆที่ได้มาจากทะเล ความหวานของเนื้อปลา ความสดของเนื้อปลา มันก็จะเป็นจุดเด่น แล้วก็เป็น เอ่อ เหมือน ชูชูรสของ ของผลิตภัณฑ์แต่ละตัวค่ะ มันก็กลายเป็นเป็นที่รู้จักของเพลินทะเลค่ะ การผลิตเนี่ยเราจะคำนึงถึงผู้บริโภค จะให้เขากินอาหารที่ว่ากินที่ว่าสะอาด และก็ไม่ ไม่มีสารใดๆมาปนเปื้อนค่ะ ความปลอดภัยสะอาดแล้วก็สดอยู่เสมอ ลูกค้าคือจะปากต่อปาก